โอ้มาแล้วครับมาแล้วช่างตองแบกไดสตาร์ทกลับมาแล้วครับ เรากลับมาชมปฏิบัติการกันต่อนะครับ กับการกู้เรือ บรรทุกทรายขนาดใหญ่ น้ำหนักกว่า50 ตันครับ จมอยู่ที่ก้นแม่น้ำกลางเขื่อนราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ ปฏิบัติการวันที่4นะครับ วันที่4ของการปฏิบัติการ4 วันเต็มแล้วครับ ทีมรถวินจากรัตนบุรี2 คันช่างอุ้ยกับป้าเรือง รถเคน ป๊อปเคนจากราศีสไลศรีสะเกษ แล้วก็ซีซิ่ง ซีเคนซิ่ง นะครับจากอำนาจเจริญ มาแล้วครับตอนนี้ทีมงานกำลังจะ ประกอบนะครับช่างบอมช่างอุ้ยนะครับรอสักครู่ครับประกอบเสร็จสตาร์ทติดดึงเลยครับ ไปได้มาได้สายสร้างตอง เสียงโกงทางไหนล่ะ เสียงโกงในป่านี่นะ โอ้ <laughs> บ่ <laughs> นึกว่ายกไปซ่อมครับยกไปตัวหนึ่งกลับมาสองเลยครับโอ้โห อ้าวติดแล้วครับ เย่เย่ติดแล้ว พร้อมดึงครับพร้อมดึง เอาละ เอาละครับทุกหน่วยเข้าประจำที่ครับ จับตาดูดีๆครับ รถวินพร้อมรถเคนพร้อม ช่างบอยวิ่งไปไหนเอ่ย อ๋อไปสตาร์ทรถเคนคันนั้นครับ อ๋อรถวินคันนั้นครับขออภัย เอาละครับเริ่มแล้วครับดึงแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ย้อนบ่ย้อนเคสไงบ่ ขันย้อนเคสไงมันสิลงเราเด้ว่าหันแม่นบ่ นั่นลงแล้วนั่นเห็นบ่ ย้อนเคสไงเราก็ดึงตัวนี้เนาะ ลงเลยเด้บัดนี้ ฮะ นั่นแล้ว อันนี้ดึงอันนั้นย้อน วิ่นดึงเคสย้อนนี่พอดีเลย รู้สึกว่าจะได้ครึ่งแล้วครับน้ำหนักนี่พร้อมที่จะวางลงได้แล้วครับ ดูจากลักษณะ พร้อมดึงรอบสองครับ ยังบ่ถึก ว่างบ่ ว่างตัวใหญ่บ่ ป๋าลองลงมั้งป๋า ลองลงมั้งมันลงไหนบ่ เรือมันเสมอบ่ นั่นลงแล้วลงแล้ว ให้ป๋าลงอันนี้ดึงเลยบ่ ตามบุ้ยให้ป๋าลงอันนี้ดึงเลยบ่ เอาลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ ขึ้นมาเกยฝั่งได้แล้ว ป๋าพ่อป๋า ขันยกขึ้นมันจะบ่ไหลดิขันยกแมคโคร ให้นี่ขอยอยากให้วิ่นอีกนี่น้อยนึง ให้หมุนเคนครับ ให้น้ำไหลออกครับ โอ้เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ สำเร็จแล้วครับ 50% แล้วครับ มันสีเด้งนี่อย่าขึ้นมันสีเด้ง
เบ้าได้เบ้าได้ตอนนี้เบ้าได้
เบ้าได้เป็นบ่
โอเคแล้วโอเคแล้ว
อันย่างขึ้นไปท่วงหัวเรือเด้อให้มันเดินขึ้น
ไป
ห้องที่4นะครับโผล่พ้นน้ำพอดีครับฝั่งนู้น ห้องบรรทุกทรายนี่ ทั้งหมด4ห้องโอ้ใหญ่มากๆ
ตั้งเคียนเลยอย่าไปสามันจะ
ขยับเคนใหม่ป่ะป๊า
ฝนมาหรอกฝนมาหรอก
ไปเตรียมโต๊ะขึ้นไปปลด
ตั้งเคียนเลยเราจะได้เลื่อนรถ
ไปแล้วกำลังพลของเรา
ตั้งเคียนนี่มันได้เดียวเลย ได้เลย ไอ้บักซี่ประคองไว้ก่อน
บ่ครับซี่ประคองอยู่ครับตัวนี้
แต่ประคองห่างเนี่ยมันบ่คือกลางเนี่ย มันมีสิทธิ์ลงได้
เมียนครับ
มันมาเลยเครื่องหรอก
หน้าบอกแล้วดากเมิดปู
น่ะมันออกมันจะมาเลยเลยที่นี่
อ๋อ
เอาฝ่ายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราตรงไว้เราใหญ่ตัวนี้
น้ำกำลังไหลออกนะครับบริเวณด้านท้ายเรือ เอาละตอนนี้ผมอยู่บนบริเวณ นะครับห้อง บรรทุกเรือห้องที่4นะครับห้องที่อยู่ติดกับแม่น้ำ นี่ครับ โคลนนี่ค่อนข้างเยอะกำลังไหลออกครับ3 ปี นะครับ3 ปีที่จมอยู่ก้นมหาสมุทรแห่งนี้ โอ้โห เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วท้ายเรืออยู่ด้านนู้นครับ ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เสมอแล้วนะครับ นี่ห้องที่2ถ้านับจากข้างล่างนี่ห้องที่2ครับ ใหญ่มากๆ ขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่ห้องที่3โคลนยังเยอะ ห้องที่4ครับ
ลงไปถ่ายทำทั้งไตเลยเลย
มีการ
โอ้ นี่คือห้องโถงใหญ่
ต้องได้หรอ
ขึ้นไปบริเวณหัวเรือก่อน นี่ครับบริเวณหัวเรือครับผมขึ้นมายืนอยู่ตอนนี้ มองลงไปก็จะเห็นรถวิน นะครับเห็นรถวินเห็นรถแบ็คโฮ สูงมาก อยู่ระดับ เบอร์โทรเลยครับตอนนี้ เบอร์โทรของเครน50 ตันคันนี้ รัศมีมองโดยรอบนี้ชัดเจนเลย หัวเรือ ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ
มันได้เรียบร้อยแล้วน้ำหนักมันหมดแล้วข้างหลัง มันได้แล้วมันพุทหน้าแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
ยิ้มได้ยิ้มได้
ยิ้มได้
ผ่านผ่านผ่าน
เป็นไง
สุดยอดสุดยอด
เป็นไงความสำเร็จเห็นอยู่กับตาครับ
แล้วเมื่อ
ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นไม่ใช่ครับ
ใหญ่จริง
ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใหญ่จริง
ครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงแต่ก็ผ่าน
ผ่านอยู่ผ่านอยู่เป็นแป้วรถขึ้นจากเหวได้อยู่เดี๋ยวจะพาไป บิดไปแล้วรถตกเหวรถหยังน่ะนะ
โอ้มีรถตกเหวอีกเอา
ผ่านผ่านผ่าน
เดี๋ยวที่บ้านรับ ว่าประเทศไทยเอา
ครับผม โอเคเลยน้องรัก
ทีมงานไปปลดสลิงนะครับเส้นที่ไม่ได้ใช้
รับภาคเหนือน้ำไหรถตกรถเหว
จัดการเลยครับ
ไป เขาตกอีกเต็มกันอยู่อ่ะเอาขึ้นมาได้อ่ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อตั้งสี
เครน50 ตันครับขยับ
รถหัวลาก
เอาสองเส้นขึ้นมาเอาออกทางเส้นยังไงครับ
ขยับตำแหน่งออกไปอีกนะครับ ตั้งฐานใหม่ครับ
เส้นจะออกไปเส้น
ลาเขาบอกว่ามีจัง
ก่อนที่จะ
เอาไปเส้นเลย
ทำการดึงอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองอดใจรอสักครู่ครับ อีกรอบหนึ่งเรือก็จะมาวางอยู่บนพื้นดินให้เราเห็นแล้วครับ เราจะได้เห็นกันแบบเต็มลำแล้ว นี่คือภารกิจสำคัญ มีคนบอกว่า นะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่า รถวิน แค่นี้เอามาดึงเรือขนาดนี้ มันจะสำเร็จหรือเปล่านี่เราทำให้เห็นแล้วเป็นยังไง
นี่เป็นไงช่างเว้ย
เยี่ยมครับ
เราลบคำสบประมาทด้
เราลบคำสบประมาทลบคำ
วยแรงของเราเอง
อุทานได้หลายคำนะครับถามว่าตัวผมเองผมลงทำงานผมยังไม่รู้เลยว่าเรือใหญ่ขนาดนี้ นะครับ
ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คนอื่นเชื่อว่าเราทำไม่ได้ครับ
นี่
แต่เรา
นี่แหละครับ
แหละครับ
ทำได้ครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ
เพราะฉะนั้นข้าศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ครับผม เดี๋ยว
ไม่เห็นตัวตนนะ
ใหญ่มากเนาะป๋า
ใหญ่มากและมองไม่เห็นตัวตนด้วย
ภารกิจนี้ลบคำสบประมาทของหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
มีคนประมาทป๋าไปเยอะนะนี่
บอกว่าไม่ขึ้น
ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานมาเนี่ย
เขาเห็นรถเขาก็ว่าไม่ขึ้นแล้วป้า
เขาว่ายังไง เขาว่าไม่ขึ้น
เขา
เขาว่าไม่ขึ้น
ก็หลายคนหลายความคิดเขาเห็นสภาพแล้วเขาก็บอก อย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อแต่ว่าหลาย
ว่ากันไป
แม่
รายแล้วครับ
แต่ว่าเราทำให้เขาเห็นแล้ว
หลายรายแล้วหลายรายแล้ว
เราทำให้เขาเห็นแล้ววันนี้
หลายรายหลายราย มันอยู่ที่กำลังใจมันอยู่ที่มันสมองความคิด
แล้วก็ความร่วมมือด้วยเนาะป๋าเนาะ
ครับประกอบส่วนประกอบหลายๆอย่างช่วยกัน
ครับ
แล้วก็เรามั่นใจไม่ทะเลาะกัน
3วัน 4 คืนเสียงไม่มีแล้ว5 วันแล้วดิ
<laughs>
ไปเล่นน้ำมามือถ้าได้ลงน้ำ
มันเกินคาดมันใหญ่จริงๆ
มันต้องจัดใจแล้วจัดหนักแล้ว
จะหนักจะเต็มเลยใช่ไหม
มันเกิน เพราะมันมองไม่เห็นด้วย
จัดหนักจัดเต็มแล้ว
ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเรือใหญ่ขนาดนี้เนาะ
สุดยอดเลยมองไม่เห็นเลยครับไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
ช่างอุ้ยบอกตอนรับงานนี่แค่เท่าไหร่นะ30 ตันเท่านั้นเอง
30ตัน
30 ตัน
30 ตันโอ้สบายไปบอกผมบอกโอเค30 ตันเนี่ย
เรือยาวแค่ 15 เมตร พอมาแล้ว
นับชั่วโมงได้
ยาว 45 เมตรหนัก50 ตัน โอ้โห
นับชั่วโมงได้ผมบอก
ใช่
นับชั่วโมงเอาเลยถ้าขนาดนั้นนับชั่วโมงเอาเลยเพราะว่า
ใช่วันนี้ครับ ใช่วันนี้ก่อนครับ
มันโมเมนนะครับเอ้ย
แก่หน่อย
ลูกชายช่างอุ้ย มาดู หนูได้มาทำภารกิจแล้วนะนี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
โอเคเลย
โอ้มาแต่หน่อยแต่ว่า
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ เกินความคาดหมาย้
เย
ปานนี้มาขึ้นมาอย่างนี้คนมันจะงงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยนะคนร้องเลย
นี่รุ่นจิ๋วที่สุดนะครับที่มาเกาะติดสถานการณ์ถึง
อยู่ที่สุดแล้วครับ
หน้างานเลยครับ
อีกหน่อยก็ต้องเป็นผู้นำ
ชายช่างอุ้ย
งานแล้ว
ไปไหนน้อง นี่ยัง ฮะ ไม่มียัง
ขาดออกนะครับ
ผมมียังครับ
มองระบาย
น้องอะไรนะน้องกำปั้นบอก
ลงเลยเอาไว้แล้ว
น้องกำปั้นนะครับ
ลงมาเลย บ่ไหวละ
กำปั้นครับ
แต่ก่อนที่มันห้อยเนี่ย
ทางก่อนก็ได้ครับ
วันนี้น้องกำปั้นมากู้เรือแล้วน้องกำปั้นมากู้เรือ
กดได้ไปอยู่ตรงกลาง
ผมมากู้เรือแล้วครับ
แล้วก็ข้างหลังมันจะกระดกขึ้นแล้วจบเลย
ผมทำสำเร็จแล้วครับ
เดี๋ยว
นี่
ไอ้สังวุย สังวุย
ครับ
ตัวนี้เขาเปลี่ยนใหม่ได้บ่ ตัวหัวนี่เขาเปลี่ยนไปเกาะหมองเก่าเฮา
ได้ครับ
เพราะหมองเก่าเฮามันจะเกาะดีกว่าเพราะมันหอยลอยได้ที่นี่
ได้ครับ มันเขาว่าพิกัดเก่าแล้วครับเขาสีเหลื่อมไปเห็นงานของเก่าเขาแล้ว
เก่านั่นแหละของเก่านั่นแหละของเก่ามาได้ที่แล้วของเก่าได้ที่เหมือนเดิม
ลองลง เอาอย่างนี้ครับเอาสลิงขึ้นเลย เอาสลิงเส้นนี้ขึ้นไปบน
ของเก่าไม่ได้เรื่องแล้วตอนนี้
ตอนนี้เรือนะครับอยู่บริเวณรถวินพอดีถ้าวินอีกนิดนึงนะครับก็จะกดลงมาทับรถวินพอดี ก็จะตั้งเครนให้มั่นคงแล้วก็จะยึด ด้านบนเอาไว้ นะครับก่อนที่จะลด สลิงที่รถวินนะครับขยับเดินหน้าอีกแล้วก็ดึงอีกรอบนึงก็ เรือขึ้นมาตั้งเลยครับ
พูดไปได้เลยลงเยี่ยมพวงก่อน
ตอนนี้ทีมงานนะครับใช้เวลานะครับใช้เวลาค่อนข้าง พอสมควรครับ ฝั่งนู้น หาฐานปฏิบัติการตั้งขาเครนอยู่ แล้วก็จะมีการเอาสลิงเส้นใหญ่ขึ้นไปผูกข้างบนอีก นะครับหลังจากนั้นก็จะมาขยับ รถแมคโครแล้วก็รถวินคันนี้นะครับผม ซึ่งในขั้นตอนนี้ ก็ต้องขออนุญาตพักไว้ตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าพร้อมดึงเราก็มา ชมกันอีกสัก หนึ่งคลิปนะครับ ก่อนที่เรือจะขึ้นมาอยู่บนฝั่ง ได้อย่าง 100% นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครับ